เคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเรายิ่งอยู่ติดบ้านถอยห่างออกจากสังคมไม่อยากพบเจอใครไม่อยากคุยกับใครอาการเหล่านี้อาจบ่งบอกได้ว่าคุณเป็นภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุครับซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนมองข้ามมีอะไรกันบ้างไปเช็คกันดูครับ หนึ่ง พฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นกินน้อยลงเบื่ออาหารไม่อยากอาหารเหมือนเก่าหรือการกินมากขึ้นครับ สอง อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นรู้สึกเศร้าเหงาหงุดหงิดหรือเบื่อหน่ายอยู่บ่อยๆครับ สาม การนอนหลับที่ผิดปกติเช่นการหลับมากเกินไปนอนไม่ค่อยหลับ สี่ สมาธิลดลงหรือขี้หลงขี้ลืมมีการตัดสินใจที่ยากลำบากมากขึ้นครับ ห้า ขาดความสนใจในตัวเองเช่นการขาดความสนใจในการทำกิจกรรมที่เคยชอบทำและอันสุดท้ายนะครับความรู้สึกไร้ค่ามองตัวเองไม่มีค่าในสายตาคนอื่นหรือบางครั้งอาจจะมีภาวะอยากฆ่าตัวตายได้ครับถ้าผู้สูงอายุหรือคนที่คุณรักมีอาการเหล่านี้ก็ลองทำแบบประเมินด้านล่างที่เราแนบไว้ให้หรือปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมได้ครับ